กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมนายเฟรดดี้จะมารีวิวโหมด ออฟไลน์โอแป๊บนึง โอเคครับกำลังเข้าเกมนะฮะโอเค นี่นะฮะเป็นโหมดแบบนี้นะฮะ เสียงอะไรได้บ้าง ก็ นิดหน่อยนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับโหมดนี้ก็เป็นโหมดออฟไลน์หรือน่าจะเล่นคนเดียวป่ะออฟไลน์ เขียนว่าออฟไลน์นะครับ เนี่ยขโมยนี้ไม่ได้ด้วยเนี่ย โอเคผม คือจริงๆจะมารีวิวอาวุธนะฮะจะมารีวิวอาวุธด้วยเสียมา ผมได้ทำการ นี่คืออาวุธที่ผมมีโอเครีวิวแค่นี้ครับ บายครับ ต่อมานะครับโหมดดูโอหรือเปล่า ต้องรอผู้เล่นสองคนอ่าฮะโอ เคเลย ผมต้องจัดการเขาด้วยอาวุธร้ายแรงของผมนะ ออกมาครับ มา ผมต้องเรียกให้เขาออกมาก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ ตกใจ เรียบร้อยนะครับผมชนะไป หนึ่งรอบแล้วนะครับตอนนี้ก็ราวสองแล้วเนาะ และราวสามนะครับ ราวสี่นะครับ ราวห้านะครับ โอเคมารีวิวอาวุธกันเลยดีกว่านะครับ ครับโอเค อาวุธแรกนะครับจะเป็นอาวุธเริ่มต้นของผู้เล่นใหม่นะครับจะเป็นปืนธรรมดาครับยิงระยะใกล้แล้วก็ระยะไกลนะครับ damage จะอยู่ที่ โอเคแป๊บหนึ่งครับ damage จะอยู่ที่ ได้เลยครับน่าจะประมาณ ผมขอทดลองเพื่อก่อนนะ14นะฮะ อาวุธอันต่อมา shotgun 10 damage แต่ระยะใกล้นี่แรงนะแรงมากเลยนะระยะใกล้แล้วก็ sniper 80 AK 16 M16 19มีด ปืนพกธรรมดา 25 เอ้ยอย่าเพิ่งรีวิวลูซี่ 20คือ shotgun ระดับอัปเกรด 19 RPG อันนี้ ใช่ครับ อันนี้คิวเร็วตาย อันนี้ก็ 24 กัน เฮ้ยพี่ทดลอง damage เลยเหรอ อย่างนี้ต้องรอสัตว์ประหลาดตัวใหม่ ใหม่ของฉันแล้วสินะ วันเด็ก ฉันจะ ละ จะละไหมโอเค ตอนนี้นะ ผมจะทดลองสัตว์ประหลาดตัวใหม่ของผมนะ ที่ไปซื้อมานะแป๊บนึง เฮลิคอปเตอร์ก่อน ฮึบ เอาละเอาละแป๊บนึงครับ ใช้เน็ตเล่นก็งี้แหละ เดี๋ยวเฮลิคอปเตอร์เอ้ย โอ้โอ้เฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้ยขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้น เฮ้ยเดี๋ยว มันกลับหลังเหรอ แป๊บหนึ่ง เอ้า แป๊บนึงครับ โอ้ร้อนแรงร้อนแรง โอเคครับ อุ้ยอุตส่าห์จะรีวิวอะไรของใหม่ๆเลย มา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  มามามาโอเค ไม่อย่าเบนโกคูอย่าเบนอย่าคลิก this is player โกคู UI ขอร้อง โกคู UI นี่ผมเองอะ ตั้งชื่อได้หล่อเท่จังเนาะ เฮ้ยไปปล่อยสัตว์ประหลาดในบ้านเขาแล้ว ปล่อยสัตว์ประหลาด โอเค อาวุธต่อมานะที่ผมจะรีวิวนะครับ ก็จะเป็น ดาบชัย ดาบ โอเค เท่าไหร่เท่าไหร่ แรงอยู่ฮะ แล้วก็อันนี้เทียวตายค้อน แล้วก็ นี่นะครับ โอเคครับจบคลิป